กลับมาพบกับ Idealgroups Channel ของเราอีกแล้วนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 59 ค่ะ EP นี้ใกล้ที่จะครบเส้นทางที่เราเข้ามาสำรวจเส้นทางสปป.ลาวในการทำโลจิสติกนั่นนะคะ จาก Vientiane เราก็เดินทางเข้ามาที่ Vangvieng ค่ะ เราจะพักผ่อนที่นี่นะคะ หลังจากที่เราไปสมบุกสมบันกันมาตลอดตั้งแต่ EP ที่แล้วอะค่ะ การเดินทางจาก Vientiane มาที่ Vangvieng เนี่ยสะดวกสบายมากค่ะ เพราะว่ามีทางด่วนบริการ ระยะทางในเฟสแรกนี้เนี่ยนะคะ ประมาณ 129 กิโลเมตร ซึ่งร่นระยะเวลาการเดินทางจาก Vientiane มาที่ Vangvieng เนี่ยจากเดิมวิ่งกัน 3 ชั่วโมงรถเล็กปกติเนี่ยนะคะ พอมีทางด่วนปั๊บเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 90 นาทีเท่านั้นค่ะ ทางด่วนเส้นนี้นะคะ Vientiane Vangvieng เนี่ยเป็นเพียงเฟสแรกของโครงการทางด่วนสายเหนือก็คือ Vientiane บ่อเต็นนะคะ ระยะทางรวม 460 กิโลเมตร ที่ทางการลาวและจีนเห็นพ้องต้องกันค่ะ ให้สร้างตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2015 นะคะ นอกจากเฟสแรกก็คือ Vientiane Vangvieng ที่เรากำลังจะเห็นกันในคลิปเนี่ยนะคะ ก็จะมีเฟส 2 ค่ะ ก็คือวังเวียงหลวงพระบาง ระยะทางประมาณ 137 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีลาวเนี่ยได้อนุมัติโครงการแล้ว แต่ยังไม่กำหนดวันที่แน่ชัด ว่าจะเริ่มสร้างกันเมื่อไหร่นะคะ ส่วนเฟสที่ 3 ค่ะ หลวงพระบางอุดมไซ ระยะทาง 114 กิโลเมตร ได้ข้อสรุปแนวเส้นทางที่แน่นอนเมื่อต้นพฤศจิกายนปี 2020 นะคะ ทีนี้พี่จะขอกล่าวในคลิปนี้ก็คือว่าเป็นเส้นทางที่เรามาสำรวจก็คือเส้นทางทางด่วน Vientiane วังเวียง ค่าทางด่วนของที่นี่เขาจะชั่งตามน้ำหนักของรถนะคะ ซึ่งรถ 4 wheel ทั้ง 3 คันเนี่ยต่อคันเฉลี่ยประมาณ 100,000 กีบหรือประมาณ 204 บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย เพราะว่าทางด่วนเป็นทางด่วนที่ดีเรียบและสามารถทำความเร็วได้เต็มที่เลยค่ะ แต่จริงๆด้วยความปลอดภัยก็ไม่ควรจะเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะสำหรับรถเล็ก ส่วนรถบรรทุกเนี่ยก็อาจจะใช้ที่ 80 หรือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเขาจะมีความเร็วเนี่ยจำกัดในแต่ละช่วงเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เท่าที่เห็นบางช่วงก็สามารถใช้ที่ 120 บางช่วงก็ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบางช่วงก็ให้เพียง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และทางด่วนที่สปป.ลาวเส้นแรกในเฟสแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเราขึ้นตอนกลางคืนอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยเราจะพบว่ามีแต่ความมืด เพราะว่าความเห็นส่วนตัวเข้าใจว่าเขาคงต้องประหยัดพลังงานของเขา เนื่องจากว่าเท่าที่เราไปวิ่งกันเนี่ยจะพบว่ารถที่ใช้ยังไม่ค่อยเยอะ ที่เห็นก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวกับรถบรรทุกของจีนนะคะ ซึ่งถ้าเราเทียบกับทางด่วนที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันสักหน่อยนะคะ ระหว่างทางเราก็จะมีการผ่านอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์เส้นนี้มีระยะทั้งหมดก็คือ 875 เมตรนะคะ
ครั้งหน้าได้มา จะ ขับสบายขนาดนี้หรือเปล่า
เอาละค่ะ เท่าที่เราเสนอมาในคลิปเนี่ยหวังว่าท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของเราเนี่ยคงจะทราบถึงเส้นทางที่เกิดขึ้นในสปป.ลาวแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเดินทางมาหรือมีการส่งสินค้าข้ามด่านมาเนี่ยเข้าประเทศของสปป.ลาวเนี่ยบางทีเราดูจากระยะหรือว่ากิโลเมตรไม่ได้ จากประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถจะกะได้เลยว่ากิโลเมตรเท่านี้เราใช้เวลาในการเดินทางในการขนส่งเนี่ยกี่ชั่วโมง แต่ทีเนี้ยเราอาจจะต้องคูณ 2 หรือคูณ 3 เข้าไปเลยทีเดียวในบางเส้นทางนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปอันนี้ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ หากมีคำถามใดๆ เช่นเคยค่ะ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปของเราได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ